สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้ KILLER เขาเลขวิ่งบนเข้ามา 16 งวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า 6 งวดนี้ให้เด่น 1 เด่น 2 เด่น 3 ค่ะ ต่อมาเสือตกถังพลังเงินดีค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า 60 ล่างงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนค่ะเข้ามา 9 งวดงวดที่ผ่านมาเข้า 6 งวดนี้ให้เด่น 9 เด่น 8 ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนค่ะเข้ามา 15 งวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า 9 งวดนี้ให้เด่น 7 เด่น 2 ค่ะ ต่อมา 3 ตัวบนอาจารย์กฤษดาค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาเลขมือทองเขาวิ่งให้เด่น 5 2 ตัว 50 51 53 54 56 57 ค่ะ ส่วนวันนี้ 2 ตัวล่างค่ะมี 8 2 9 4 7 1 ค่ะ ส่วนวันนี้ 3 ตัวบนค่ะมี 4 2 7 5 3 2 9 3 4 ค่ะ ต่อมาแอดสุยค่ะมี 2021 2610 ค่ะ ต่อมาเจ้ไลไลค่ะชุด 3 ตัวและ 2 ตัว save ไว้ค่ะ ต่อมาแนวทาง 3 ตัวบนค่ะเข้ามา 2 งวดแล้วค่ะงวดนี้ให้เด่น 8 เด่น 5 เด่น 3 เด่น 1 ค่ะ ต่อมาปกเขียวค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า 6 และ 9งวดนี้ให้เด่น 4 เด่น 5 เด่น 7 เด่น 8 เด่น 2 เด่น 0 ค่ะ ส่วนวันนี้งวดที่ผ่านมาเข้าโต๊ดค่ะงวดนี้มี 702 070 908 279 ค่ะ ต่อมาแอดพินนี่ค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า 60 ล่างงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาแอดเมย์ค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าตรงและโต๊ดค่ะงวดนี้ 3 ตัวมี 5 8 2 5 7 2 2 9 4 1 9 4 1 8 4 5 7 5 5 8 5 2 ตัว 8 2 8 4 7 2 7 5 9 4 8 5 ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ